ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ครับ
อัน
เอาไปเขียน
เว้าสู่เพิ่นฟังได้ปู่ก็ว่าบ่เป็น
อืมเอาเอาเอาพี่น้องเอาเอา
เออให้สรุปให้เพิ่นฟังแหน่ หกสิบสามล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้
อ่า
หกสิบสามล้านเปอร์เซ็นต์
สิบสามล้านเปอร์เซ็นต์
หกสิบสามล้านเปอร์เซ็นต์ที่ปูอ่า
แม่น มันแต่พัดปูปูมานี่ปูบ่เคยเขียนตัวนี้เขียนหกสิบสามล้านที่เขียนของแต่เขียน
แสดงว่าหกสามตัวนี้มาร้อยเปอร์เซ็นต์มาล้านเปอร์เซ็นต์
หกสิบสามล้านเปอร์เซ็นต์
ท่านนั้น เออเพราะว่าเห็นนั่นปูโลน
ปูให้พิจารณาอีกแล้ว
ก็จะว่านั่นเเลขตัวนี้มันคืองามแท้ว่าปูว่านะ งาม มาเห็นเราเขียนแล้วแล้ววงกลมแล้วแต่เขาคันเราวงกลมมันออกอยู่นะคิดว่า
มันกลมออกมันมาปู
แม่นแม่นคันเราวงกลมแม่นหมด
หกสาม
วงกลมตัวเดียวซะแม่บ่ได้วงกลมหลายตัวแล้ววงกลมตัวเดียวกูรู้
แปดหก
เอาเฮห้าห้าน้อยเบิ่งบ่
เนี่ยบุญบุญพอละ เอาใจถือแวนมาเดี๋ยวคอยสิเขียนเราแป๊บเดียวฮอดแปดหกแล้ว
เอาฝาก
สี่เจ็ด เจ็ดสาม
ตัวใหญ่กว่านี้เนาะตัวน้อยกว่านี้
ห้าสาม
เอาตัวใหญ่ๆปู
ตัวใหญ่เนาะ
จ้ะ
ท่านก็คือท่านท่านมุกท่านใจ คมก็คือคมเปรียบเสมือนเกลือที่รักษาความคมมันไว้บ่ความเข้มเด้ ความหนังมันบ่คงที่ดอกแต่ว่าคุณงามความดีเฮาจะติดตัวเฮาไปตลอดชีวิต เฮ็ดหยังทำหยังบ่เกินกว่าคุณงามความดีความเมตตาดอก ถ้าเรามีเมตตาถ้าเรามีคุณงามความดีสักวันหนึ่งต้องเป็นวันของเรา คิดว่างวดนี้ปู่เพิ่นคงสิประทานโชคประทานลาภให้ เพราะว่าแต่เฮาสิสร้างประตูโขงเด้เพราะว่างวดก่อนเราบอกว่าเริ่มต้นจากงวดวันที่หนึ่งธันวาคมไปว่าซั่นลืมคิดพ้อว่างวดวันที่หนึ่งธันวาคมว่ามันงวดนี้ซั่นนี่ นี่นี่มาฮอดแล้วบัดนี้นับเริ่มต้นจากงวดนี้ไปงวดที่หนึ่งนี่
เพิ่นบอกให้เริ่มงวดนี้เห็นบ่ปู
เริ่มเริ่มงวดนี้บอก
เริ่มงวดนี้ไปหางวดเนาะปูเนาะแล้วก็เว้นไว้สามงวด
เออแม่นแม่นแม่น เว้นไว้จักงวดสองงวด
สองงวดครับผม
แม่นแม่น
ได้หางวดแล้วเว้นสองงวด
เว้นสองงวดก็ยังว่าจังต่อไปอีกว่าซั่นว่า
แล้วจังต่อไปอีกจนถึงเก้าครับผม
ได้หางวดนี่ก็พอได้สร้างได้เปลี่ยนอยู่ดอก
หกสามนี่คือ
หก
หกสิบสามล้านเปอร์เซ็นต์เล่นบ่ปู
หกสิบสามล้าน
แม่นหกสิบสามล้านเปอร์เซ็นต์
หกสิบสามล้านเปอร์เซ็นต์
มาแน่มาชัวร์เลยนะครับ
มาชั่ว
ครับ
ผู้ใดบ่ซื้องวดนี้สิเสียใจเด้องวดนี้
ครับ
ไผบ่ซื้องวดนี้เสียใจ
หกสิบสามล้านเปอร์เซ็นต์
เสียใจ
ค่ะ
แม่น
ไฟล้างตาติปู
ไฟล้างตาบ่มันไฟล้างตาไฟสวยหน้าถึงอาบพร้อมพุ่นล่ะเนี่ย
เฮ้ย
ไฟช่วยหนา
ไฟนี่
บาดนี่
ทึ่งอาพร้อม
ไฟใหญ่เติบอยู่
แห้งคักก็ล้างตา
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มวยนี่ขึ้นซกด้วยไฟล้างตาวันธรรมดาเดิมพัน
เป็นล้าน
เอ่อเดิมพันนี่หกสิบสามล้านนึงวะ
หกหกสิบสามล้าน
หกสิบสามล้าน
แม่นเดิมพันกันนี่
ค่ะ
นี่ย้ำให้เป็นแต่เพียงแนวทางเพื่อได้มีสติและปัญญา เพื่อได้มีความไหวพริบและปฏิปฏิภาณมันว่าใส่วิทนะจริยานของท่านเด้อ ของมูนี่เป็นของบ่มีหาก คันมันของมีหากนี่โอ้ยปูว่ามันชัดเลยมันเถอะ
บ่ไปใช้เลยขันของมีหักกันบ่ปู
บ่ไปใส่กันของมีหากคันเป็นของมีหากคันรู้จักว่ามันสิออกหกสามนี่ปูเขียนในหกสามแล้วก็วงกลมบางทีพร้อมนี่
ครับ
เนี่ย ปู่คิดว่ามันคงสิพลาดยากอยู่ดอกว่า ในบรรดาเซียนทั้งหลายในบรรดาท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลาย คิดว่าไปนั่งงวดนี้ คงที่ได้เตรียมมีดอกงวดนี้เพิ่นบ่อั้นดอก
อันที่ว่าหางวดนี่คือสิได้อยู่ดอกคือสร้างประตูโค้งบ่ปู
แม่นสร้างประตูโขง
คือสิได้อยู่ดอกนี่คือประตูโค้งเนาะ
แม่นเพราะว่ามันเป็นเงินเทวดาเด้เงินปู่เพิ่นให้มาสร้างเพราะว่า งวดก่อนนั้นเรา เราเว้าอยู่ว่า เริ่มต้นจากงวดวันที่หนึ่งธันวาคมไปบางนั้นมันเป็นสิบหกมันเป็นสิบหกพฤศจิกายนเนาะ
จ้ะ
เลยว่าแม่นบ่เนาะแม่นบ่เนาะบอกในใจมันต้องเป็นวันที่หนึ่งตัวว่ะ ก็เรียกมานั่งเออเรียกว่าหันมานั่งแล้วแล้วก็ ให้บวงสรวงพร้อมเด้อท่านก็เลยจัดการให้เราล่ะแล้วว่าแต่เราบอกเฮ็ดให้เราเหมือนนั่นล่ะ เรียกว่าบ้าคันจังไดพอเอ้ยลูกเต้าก็ว่าเสียยาคู่เพิ่น ประชุมกันกับทายกเพิ่นละบัดนี้ว่ามื้อใดสิขุดฟุตติ้งนะ ว่ามื้อใดสิขุดฟุตติ้งละบัดนี้ซุ่มใต้ซุ่มหยังก็สิได้แก้มา แต่เพิ่นก็ว่าดอกแฟน เอฟ ซี เพิ่นว่าคันสิเฮ็ดมื้อใดปู่ลงมือขุดมื้อใดกับยาคู่เพิ่นกับทีมงาน ผู้ฉันก็สิโอนมาซอยอัดซอยเบี้ย อยากทำบุญมันเรียก ถือบ่ถือผู้ฉันก็โอนมาทำบุญมันบ่เกี่ยวกับถือเรียกนะเพิ่นว่านะเพิ่นเว้าหลายคนอยู่
จ้ะ
ว่าก็สิโอนมาให้พอได้ทำบุญพอได้สร้างประตูโขงพอได้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้านำเพิ่นแหน่ซั่นว่า แล้วว่าเอ้าเขาซั่นก็สิพาเฮ็ดให้ยาคู่ลงประชุมกับทายกแล้วแล้วก็สิ ลงมือขุดเองปู่ให้แล้วผู้นึงสิลงมือบักจกขุดเอง โดยเฉพาะพ่อบุญพลาเราสัญญากุมูให้เราลงบาดแดกหั่นล่ะ
บักจกเหียน
บักจกเขียน เออก็สิมีพ่อฮีห้าเนี่ย
ครับ
เออก็สิมีพ่อสอ ผ้าโชคนี่แหละพ่อต้องใสมูนี่แหละ แม่ละชิ้นแม่รัดมูนี่แหละ
จ้า
ถือบักจกถือน้ำกันนี่แหละหมดทุกคนล่ะ
จ้าจ้า
เออนั่งฟ้ามนตการมาทีหลังแห้งเอาหนักก็มูบัดนี้ทั้งแบกทั้งค้อนพุ่นละบัดนี้ ยังว่า งวดนี้ ช่อง YouTube เฮางวดนี้คงสิด้วยยกช่องนี่หรอก
ครับ
ปูเป่าไปนี่กระดาษเขียนนี่คือบ่เห็นเป่า
อ๋อสาธุสาธุ
โอ้ยเป่าแล้วเป่าเออ
เป่าให้แน่เต้เป่าแล้วบ่
ปิ้นตัวเลขออกมาปูบ่านี่ปิ้นตัวเลขออกมาปู
เป่าเป่าแต่พัดย่างมาพุ่น
เจ้า
เออ
เจ้า
เนี่ยเป่าแต่พัดย่างมาพุ่นล่ะ
ครับ
เนี่ยสาธุอืม
พ่อไปแบ่งเจ้ามาปะ เอามาปะ
ออกมา
มันหมดแล้ว
รถ
นี่ให้พากันเด้อ
แบตหมด
ขอให้พี่น้องโค้งสุดท้ายเด้อปู่สิสรุปให้ฟังอีก สาธุเด้อเรียกเลยจะเปลี่ยนจะแปลง จะแผงจะลิด ขออยู่นิ่งอยู่สงบอยู่ตัวเก่าคันวงกลมแต่เด้ให้วงกลมมิ่งกิ่งอยู่คือเก่าเด้อมือสรุปโค้งสุดท้ายนี่ พ่อเอ้ย ให้ลูกให้เต้าเด้อพ่อเอ้ย ในโลกนี้อยู่ในประเทศนี้ สมกับ ปูเป็นสิบบันซาหาบันลือหูแก้วตาทิพย์มีนิมิตที่ดีมีปาฏิหาริย์ที่ดี
เอากุญแจด้วยนั่น
แล้วก็มี บำเพ็ญเพียรมาหลาย พรรษาแล้ว คำไหนคำนั้นเด้อพ่อเด้อ สัจจะคือบารมี บารมีคือแผ่ไพศาลไพศาลคือกว้างใหญ่ ใหญ่ใหญ่บ่มันใหญ่ธรรมดาใหญ่ใหญ่อีหลีใหญ่คักๆใหญ่เบิ่มๆพุ่นเด้อพ่อเด้อสร้างประตูของบ้านเฮา
เบิ่งให้นำนะ
ปู่ฤาษีอินทร์ดำ รับ ฉลองให้ยิ่งใหญ่บ่ให้น้อยหน้าน้อยตาดอกพอเด้อสิมีหมอลำวงใหญ่ๆมาฉลองให้พุ่นล่ะ
เออ
มาฉลองมือบวงสรวง
โอ้มีหมอลำพร้อมมันปู
แม่นมีหมอลำมาให้พร้อม มือบวงสรวงสิขุดฟุตติ้งนี่ล่ะมีหมอลำมาให้ดีๆดีบ่ดีก็สิมีหนังมาใส่พอเบิ่งพร้อมพุ่นล่ะ ขอให้มันได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพอเด้อ จังซี่ล่ะแฟน เอฟ ซี เอ้ยทั่วประเทศ ทั่วโลก แล้วก็ทั่ว ทั่วทุกทุกที่ทุกหนทุกแห่งเด้อ คือปู่ฤาษีว่าสิพาแฟน เอฟ ซี พา โยมพ่อโยมแม่ช่องช่อง YouTube เฮานี่ล่ะทุกช่อง ให้มาอนุโมทนาสร้าง ประตูของวัด ป่าดงนาเพิ่นหรือว่าวัดหนองบวมเล่าเฮานี่ล่ะ ก็ให้แล้วให้เสร็จ พอได้มีประตูเข้าประตูออกได้มีประตูทางเข้าเฮาก็บ่ทันมีบ่ทันเห็นชัดไม้ก็ผุก็พังลงแล้ว ขอให้แฟน เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยทั่วโลกเด้อคันมีโชคมีลาภ หรือว่าผู้ใดบ่มักเลขมักเบอร์ อยากสร้างอยากแปลง อยากกินอยากทาน อยากขุดนำบ่อกอศาลาสร้างวัดสร้างวัดว่าอารามต่อยอดพระพุทธศาสนา ให้ลูกให้หลานได้กราบได้ไหว้กันชั่วลูกชั่วหลานจนตราบนานเท่านั้น กับพี่กับน้องเด้อก็ยินดี ต้อนรับแฟน เอฟ ซี ทั้งหลายที่มาสร้างซอยเพิ่นเนาะครับเนาะแฟน เอฟ ซี เอ้ย ทุกๆคนเด้อขอให้ลำลำรวยๆความเจ็บจะได้ความไข้ก็อยังมีเด้อก่อนคำปู่ฤาษีเอ้ย ก็ขอให้มีแต่เงินทอง แก้วแหวนเงินทองหลั่งไหลมาเทมาจะได้ขาด อยู่เย็นเป็นสุขความผาสุก แล้วก็ห่างมีดีได้เด้อเฮ็ดหยังบ่เป็นแต่ได้ก็ได้เฮ็ดหยังบ่เป็นตะรวยก็ให้รวยให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทำธุรกิจการค้าการงานหยังให้สำเร็จมรรคผลได้ทุกประการ ขอให้ลูกให้หลานเด้อก่อนคำปูสุขูสุขคน จงสมความคิดสมความตั้งใจสมความมุ่งมั่นปรารถนา ให้ชนะหมู่มารทั้งปวง ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ก็ปู่ก็ขออวยพรในช่อง YouTube นำเด้อทุกๆช่อง ช่องไหนที่บ่ได้มาก็ดีที่ได้มาก็ดี ก็ขอเทวบุตรเทวดาและก็เทวดาที่รักษาในมนุษย์ทุกๆท่านทุกๆเหล่าทุกๆนาม ท่านเอ้ยอภิบาลปกปักรักษาร่างที่ท่านรักษาอยู่เด้อจงอวยพรในร่างของท่านจงมั่งมีสีสุขมีโชคมีลาภอำนาจวาสนาบารมีอย่าสูญสิ้นจะขาดหายพุทธังประสิทธิกัมมังรวยธัมมังประสิทธิกัมมังรวยสังฆังประสิทธิกัมมังรวยชัยชนะชัยยะพุทธบารมีอิมนะตัสสะนะโมพุทธายะขอให้ปู่พญานาคราชเจ้าทั้งเก้าตระกูล ปกปักรักษาแฟน เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศไทยและก็ช่อง YouTube ทั้งหลายที่มาเป็นสื่อกลาง ที่มาเป็นทูตสวรรค์สื่อกลางให้ลูกหลานแฟน เอฟ ซี ก็ได้เบิ่งทั่วโลกทั่วประเทศไทยจะขาดจะหายขอให้ลำลำรวยๆครอบครัวใดทะเลาะเบาะแว้งครอบครัวใดทุกข์ยากปากหมองครอบครัวใดเป็นหนี้เป็นสินให้หายหนี้มาไล่สิน จงมีเหลือกินเหลือใส่ทุกครอบครัวทุก ทั่วโลกทุกทั่วหน้ากันสำหรับมื้อนี้ปู่ฤๅษีอินทร์ดำขออวยพรให้แฟน เอฟ ซี ทั่วทุกทั่วประเทศไทยเด้อก่อนคำปุยจงมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆเด้ออายุมันคนยืนจงมีอายุวันนั่งสุขังพลังเด้อสา
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ